ปีหน้าตอนนี้คนถามกันแล้ว2567นะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจเกิดอะไรขึ้นกับรัฐบาลบ้างรัฐบาลจะเป็นยังไงสว10พฤษภาสวไม่มีสิทธิ์โหวตนายก
ครับ ครับ ครับ
การเมืองเปลี่ยนไหมและถ้าเกิดกุมภาปีหน้าหรือว่าคุณทักษิณ
ครับ
กลับออกมาจุดเปลี่ยนทางการเมืองเป็นไรเพราะ
โอ้โหเยอะ
เนชั่นสุดสัปดาห์3บก.เสาร์นี้2567 มีความท้าทายและมีความหวังครับ
ครับ ที่ความท้าทายเพราะปัญหาอุปสรรคมันเยอะที่ความหวังเพราะว่าพรรคเพื่อไทยและนายกเศรษฐาสร้างความหวังไว้กับคนไทย
อ่ะความหวังและอุปสรรคท้าทายอันแรกเลย
ครับ นะ แก้นี่
ครับ
นี่ไม่อยู่ในนโยบายแต่แรกนะหมายถึงว่านโยบายหาเสียงนะแต่ต้องทำ
การ ขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญ
ครับ
ปัญหาด้านเศรษฐกิจและอะไรอีกพี่โอ
รอยร้าวพรรคร่วมครับ
โอ้และ
ไม่ต้องพูดตอนนี้มันล้าวแล้ว
ครับ
ล้าวจากไหนค่าแรง
อะไรอีก
ทักษิณ
จุดเปลี่ยนไหม
ลุงนิด ตอนนี้คนเนี่ยความท้าทายไม่ได้อยู่ที่อื่นนะอยู่ที่ลุงนิด
ครับ
ตัวนายกรัฐมนตรีจุดท้าทายที่สุดนะคือการขับเคลื่อนนโยบายให้เกิดผลสำลิดครับ
ครับ
ตัวนี้เราจะเป็นโจทย์ใหญ่ว่านายกรัฐมนตรีฝ่าด่านได้ไหม
ใช่ไหม
เอาตัวแรกนะเฉพาะเงินดิจิตอลตัวเดียวนะ
เป็นยังไง
เหนื่อย
เหนื่อยอยู่แล้ว
จะเอาเงินจากไหนเนี่ย
อะ
เหนื่อยแต่ต้องทำเพราะนี่คือการ พูดกับประชาชนตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง เพราะฉะนั้น
ตอนนี้ เงินดิจิตอลอาจจะซาลงนะแต่เดี๋ยวสักพอสภาเปิดเงินดิจิตอลจะร้อนฉ่าขึ้นมาอีก
มันร้อนฉ่าตั้งแต่ว่าหลังจากที่ตอนนี้เป็นการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาอยู่
ใช่
ว่า
โอ้
ทำได้ไม่ได้
ซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าจะ
หามุมอยู่หามุมอยู่
หามุมไม่ทำได้เหรอ
หามุมอยู่ไอ้600,000 กว่าล้าน 560,000เป็นเงินก้อนนี้อีก 40,000 กว่าใช่ไหม
แต่วันก่
จึงจะเป็นเงินที่ไปดูแลขีดความสามารถ
อนนะผมคุยกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกนะฮะเป็นนายกรักษาการอยู่แป๊บหนึ่งนายกพักร้อน
ครับ เอาเหรอได้กี่วัน
ท่านบอกว่าอย่างนี้
ได้กี่วัน
ยังไงก็ต้องทำเพราะเป็นนโยบาย
ต้องทำใช่ไหม โอ้
แต่และเป็นนโยบายรัฐบาลนะแถลงในสภาแล้ว
ใช่
ใช่
ประเด็นเนี่ยประเด็นที่จุดท้าทายที่สุดนะพี่ช้างจะโยนเข้าไปสู่สภาตีต่างว่าสภา
ใช่
โหวตกันลงมติกันเสร็จเขาไม่รับยุ่งไง
นี่ พี่โอ สภานะเสียงส่วนใหญ่เป็นพรรคอะไร
ก็พรรคเพื่อไทย
ก็พรรค
และ
ฝ่ายรัฐบาลใช่ไหมแล้วรัฐบาลเนี่ยบอกว่ามีนโยบายอย่างนี้แปลว่าพรรคอื่นเห็นด้วยใช่ไหม
รัฐบาล ตอนนี้รัฐบาล
มันไม่ได้แปลคุณอย่าแปลดิเพราะตอนนี้ไอ้2-3
แปลดิ
พรรคเขาเอามือเก็บใส่กระเป๋าไว้อยู่เงี้ย
คือ ถ้า 2-3 พรรคเนี่ยบอกว่าไม่เอาเนี่ยแปลว่าตัวเองไม่ทำตามนโยบายรัฐบาลด้วยนะที่นโยบายที่ตัวเองอนุมัติ เข้าครม.
เพราะวันที่
ผลักดัน
11 12 กันยาที่ผ่านมาแถลงนโยบาย
ฮะ
โอ้ย
เนี่ย บอกไว้ชัดเจนนะถ้ากับว่าทุกพรรคการเมืองตอนนี้เสียงเท่าไหร่315เลย
315
315เนี่ยผลเสียงเยอะแล้ว
ใช่
ถ้าไม่ผ่านอีกไม่รู้ยังไง
ถ้าไม่ผ่านก็ต้องถีบพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่นั่นแหละเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
ใคร
ไม่ทำตามสัตยาบันที่ให้กับคณะรัฐมนตรีและสภา
ใคร
ก็เหมือนพี่โอพูดอะตอนนี้คือ
ใครจะถีบใครใครจะถีบใคร
ไม่ที่พี่โอพูดอะตอนนี้เหมือนพรรคร่วมรัฐบาลอื่นพอเรื่องนี้ไม่ค่อยออกมาชี้แจงนะ
เอา เพราะตัวเองไม่ใช่นโยบาย
เขายืนอย่างนี้เอามือล้วงกระเป๋ายืนเฉยๆอยู่เงี้ย
นั้นเพราะเรื่องความท้าทายนโยบายอันแรกเรื่องของเงินดิจิตอล
อ่ะ ครับ
ปี2567เนี่ยท้าทายมากและเป็นความหวังของอีกหลายคนเหมือนกันว่านโยบายนี้จะสำเร็จไหมประชาชนที่รอความหวัง 10,000 บาทจะได้ไหมนะฮะต่อไปเรื่องของการแก้จนเรื่องการแก้หนี้โอ้โห
แก้หนี้
นี่ใหญ่มาก
นี่เนี่ยนะ
ครับ
หนึ่งขอบอกก่อนนะ
ครับ
มันไม่ใช่นโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทย แต่เป็นภารกิจที่ทุกรัฐบาลต้องทำพรรค
อ๋อเพื่อไทยมีพรรคหนี้
พักนี้
นี้ ไม่ใช่แบบว่ามาแบบว่าแก้หนี้นอกระบบอะไรเงี้ยไม่แต่ปัญหาคือเป็นหน้าที่ของทุกรัฐบาลต้องทำและยังไม่เคยสำเร็จสักรัฐบาลนะ
ต้องทำ โอ้โหนี่ความหวังใหญ่มากนะ
ใช่คุณน่ะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้ แก้หนึ่งรายก็สำเร็จหนึ่งราย
ไม่ใช่ต้องบอกว่าสุดท้ายมันก็งี้หนี้พอกคือ
พี่ช้างคนทั้งประเทศมันเป็นหนี้กันหมดแหละจะแก้หนี้ให้หมดทุกคนไม่ได้
โอ้ ก็ผมเลยบอกว่าไม่เคยมีรัฐบาลไหนแก้ได้
นี่นอกระบบมีการสำรวจแล้วนะครับว่าเฉลี่ยต่อคนประมาณ 54,000 บาทต่อคนนะเกิดมาเนี่ย
ครับ
นี่นอกระบบนี่เฉพาะหนี้นอกระบบนะขั้นตอนการแก้หนี้ระบบยากมากตอนนี้ก็คือตอนนี้อยู่ช่วงลงทะเบียนไกล่เกลี่ย นะลงทะเบียน
ก็ผมถึงบอกนะ
แล้วเป็นไง
ไอ้ประเด็นเรื่องแก้หนี้เนี่ยที่บอกแก้ยากแก้อะไรลงทะเบียนเยอะแยะเนี่ยแก้ไม่ได้เนี่ยคนก็ไม่ไล่คุณเศรษฐา
ทำไมเจ้าหนี้ลงทะเบียนมากกว่าเหรอ
นั่นน่ะสิ เจ้าหนี้เนี่ยกลัวลูกหนี้ชักดาบ
มันต้องลูกหนี้
แล้วเอาไปอยู่ในระบบตัวเองจะได้เงินคืน
มันต้องลูกหนี้ลงทะเบียนมากกว่าสิไม่ใช่เจ้าหนี้
อ้าว เจ้าตอนนี้สภาพเศรษฐกิจไม่ดีนะเจ้าหนี้กลัวลูกหนี้ชักดาบที่บอกนะแต่ถ้าสมมุติว่าเอาละรัฐบาลบอกว่าเอารับไอ้นี่เป็นหนี้นะอย่างน้อยต้นได้คืน
ผมว่านะประเด็นเรื่องที่เจ้าหนี้ลงทะเบียนมากกว่านะเจ้าหนี้กลัวเรื่องมาเฟีย
ตอนนี้หนี้นอกระบบต้องบอกว่าดอกเบี้ยเดือนละนะไม่ใช่ปีนะครับเดือนละ
ครับ
20% สิ่งสำคัญที่จะทำคือพอไกล่เกลี่ยประนอมนี้แล้วให้ได้ดอกเบี้ยเนี่ยเข้ามาในระบบเหลือ 15% ต่อปี
ต่อปีต่อไปว่า
จาก 20
ประมาณ 1.1 1.11%
อันนี้ที่ให้ 15% เพราะอะไรรู้ไหม
ต่อเดือน
ครับ
เพราะมันมีพรบดอกเบี้ยอยู่ไงกฎหมายดอกเบี้ยมันกำหนดว่าห้ามเกิน 15%พอลงทะเบียนเสร็จก็ต้องมากำหนดที่ 15%
ใช่ ต่อปีนะ แต่หนี้นอกระบบเนี่ยเก็บ 10 ถึง 20% ต่อเดือน
ต่อเดือนนะ
ต้องลงมาก่อนนะถึงจะให้แบงก์รัฐเข้าไปดูแลได้
ตอนนี้พอปรับโครงสร้างดอกเบี้ยแล้วเนี่ยก็ต้องปล่อยเงินนะต้องให้แบงก์รัฐปล่อยนะฮะก็คือแบงก์รัฐปล่อยกู้นะฮะก็
ใช่
50,000 บาทต่อ 5 ปีให้เวลาปี
นี่ นายกนิดสมัยเดิมนะคุณทักษิณเคยทำไว้แล้ว
สมัยนู้น
ธนาคารประชาชนคุณจำได้ไหม
จำได้ของให้ออมสินนี่ไงออมสินเนี่ย
ดึงไอ้รูปแบบนี้กลับคืนมาเพื่อแก้ปัญหาดอกเบี้ยแต่ต้องภูใหญ่นะ
ครับ
อย่าทำเป็นภูเล็กนะ
แต่ไอ้50,000หรือแสนเนี่ยแก้ไม่ได้หรอกต่อคนเพราะต่อคนบางทีกู้กัน
ใช่ไหม
มันเกิน
ไปพันกันเป็นล้าน
ใช่
มันนัวเนีย
ฮะ
มาอีกเรื่องหนึ่งดิจิตอลก็เป็นความหวังความ
มันนัวเนีย
ครับ
ท้าทายแก้หนี้โอ้เป็นความหวังใหญ่มากหลายรัฐบาลแก้ไม่สำเร็จก็เป็นความท้าทายอีกเรื่องหนึ่งความท้าทายและแนวโน้มว่าต้องดูวันอังคารนี้ค่าแรง
ค่าแรงเนี่ยเป็นธงของพรรคเพื่อไทย เป็นธงของนายกรัฐมนตรีทำไม่ได้มีปัญหา
600 ปี 70 แต่หวังว่าตอนแรกอ่ะ
ใช่ไหม มันต้องขึ้นเป็นสเต็ป
ปีนี้
400
เนี่ย400 ก่อนแต่ดูแล้วแต่ ล่าสุดที่เสนอครม.วันอังคารนี้ยืนยันอัตราเดิม
อัตราเดิมคือ
ไม่ถึง 400 ครับ
พี่วี
สูงสุดเท่าไหร่นะ
370 ภูเก็ต
370
เขาไม่ใช่ยืนยัน
อะไรนะ
เขาเรียกอารยะขัดขืน
อะไรนั่นคือ
อารยะขัดขืน
หรือว่าแข็งข้อ
แปลว่านายกสั่งกระทรวงแรงงานไม่ได้
เอาดูไทม์ไลน์พี่ช้างดูไทม์ไลน์ 21 พฤศจิกายนมอบให้กระทรวงแรงงานศึกษาปรับค่าจ้างขั้นต่ำและกลับมาเสนอครม.ใน
ครับ
3 สัปดาห์คณะกรรมการไตรภาคีเป็นไงบ้าง
ครับ
15 คนประชุมร่วมกัน
ใช่ปะ
ยึด ฐานข้อมูลเดิมมาพิจารณาแล้วบอกว่าขึ้นทั้งหมด2 บาทถึง16 บาท
โอ้ไม่ถึง400
ปรากฏว่าทั้งหมดที่ขึ้นมาทั้งหมดไม่ถึง400 บาทครับ
พอรู้ไม่ถึง400นายกโพสต์เลยนะ ค่าแรงต้องแฟร์กว่านี้พาดหัวเลย
ใช่
เอาอย่างนี้นายกแทรกแซงไตรภาคีสิ
ไม่ได้เป็นความคิดเห็นเป็นความคิดเห็น
คือ ไม่ใช่แทรกแซงนายกกำหนดก่อนแล้วว่าค่าแรงต้อง400 บาท1 พฤศจิกาตอนนั้นจำได้ไหม
ตอน ใช่
ใช่
ให้โจทย์ไปแล้ว
ไอ้จบไปแล้ว
แต่ไตรภาคีไม่เอาด้วย
ไม่เอาด้วยสหภาพแรงงานพยายามออกมาขับเคลื่อนสนับสนุนแนวทางบอกว่าขอให้เป็นไปตามนั้นเถอะ
นี่ วันที่ 10
แต่อย่างไรก็ตามพอคราวการประชุมครม.
วันที่ 12 วันที่12
กระทรวงแรงงานเสนอไปครับ เสนอไปเสร็จมีคนทักท้วงรัฐมนตรีต้องถอนเรื่องเก่าออกมานะ
ไม่ได้พิจารณา
ไม่ขอพิจารณาเรื่องนี้
เพราะในครม.ต้องบอกว่าเรื่องค่าแรงเนี่ยครม.ไม่ได้อนุมัตินะ
รับทราบ
รับทราบนะ
รับทราบ
เลยกลับวันที่20คณะกรรมการไตรภาคีเนี่ยมาประชุมใหม่
ย้ำเหมือนเดิม
ยืนยันของเดิมครับ
ไม่สนใจทวิตเตอร์ของนายก
ว่า
ไม่สนใจคอมเมนต์นายก
อันนี้
ผมว่านะประเด็นเรื่องค่าแรงเนี่ยนะคอยดูนะมันสะท้อนถึงความเป็นเอกภาพของรัฐบาลและมันสะท้อนเรื่องหนึ่งนะ
ใคร
การต่อรองในบางประการกำลัง
เขาบอกว่าเหตุผลสำคัญที่ค่าแรงเราเนี่ยไม่สามารถขึ้นมากกว่าเงินเฟ้อหรือว่าไม่สามารถขึ้นมากกว่า GDP เนี่ยเนื่องจากว่าสูตรอะมีตัวถ่วงเยอะ สูตรมีตัวถ่วงเยอะพี่โอนี่ดูสิ
นี่
นี่ตัวถ่วง
คือไม่ต้องบอกสูตรหรอกพี่โอพี่วีไม่ต้องบอกสูตรอันนี้ที่ขึ้นไม่ได้มันเป็นการสมคบกันของนายจ้างและฝ่ายราชการกระทรวงแรงงาน
เพราะแบบนี้มี3ฝ่ายมีนายจ้างมีข้าราชการและลูกจ้างแน่นอนครับลูกจ้างอยากให้ขึ้นและแน่นอนครับ
เอา
ลูกจ้างมีกี่คนในคณะกรรมการ
นายจ้างไม่อยากให้ขึ้น
เท่ากันตามสัดส่วน
นาย
สัดส่วนไง
15 คน
5 5 5 5
15ทั้งหมด 15
5 5 5 5เนี่ย ถ้าสองส่วนจับมือกันหัวเป็น10ใช่ไหม
ใช่
แล้ว5จะชนะเหรอ
ไม่ชนะ
นี่ หลายกว่านั้นอีก มันมีบางคนเป็น spy <laughs> ฝ่ายลูกจ้างถูกเป็น spy ไป 2-3 คน
กรณีนี้
สู้ยังไงก็ไม่ชนะ
กรณีที่คณะกรรมการไตรภาคี 15 คนยืนยันหลักการเดิมคือขึ้น2ถึง16 มันบอกสะท้อนอย่างหนึ่งว่าข้าราชการตัวแทนในส่วนกระทรวงแรงงานกับส่วนของนายจ้างนั้นจับมือครับ
ครับ ครับ ไม่เรียกคำสุภาพสมคบกัน
<laughs> สมคบกันเลย
นี่พี่วีผมถามจริงอ่ะในทางปฏิบัติในเชิงนโยบายเนี่ย คณะกรรมการไตรภาคีเนี่ยก่อนเข้าประชุมเนี่ยมีโจทย์ไหม
มีโจทย์
ราชการมีโจทย์ไหม
มีโจทย์ที่
เอาแล้วทำไมไม่ทำตามโจทย์
เอ้าเขาบอกว่า
คือโจทย์ใครโจทย์ใครก่อนโจทย์นายก
โจทย์ใคร
โจทย์นายกก็สิ
โจทย์นายกหรือโจทย์รัฐมนตรี
ผม
เอานี้ก่อนนะเพราะ
ว่านะ ต้องทำตามโจทย์ครับ
ก็โจทย์ใครอ่ะผมถามถ้าโจทย์นายกนายกคุมกระทรวงแรงงานไหม
โจทย์นายก ไม่ได้คุม
รองนายกเพื่อไทยคุมกระทรวงแรงงานไหม
คุม
ไม่มี
ไม่
โอ้พี่โอ
อนุทิน
อ๋อ
รองอนุทิน
รองนายกฝั่งภูมิใจไทยสิ
ผิดแล้ว คือใช่นั่นแหละแปลว่านายกเนี่ยไม่มีกลไกในเรื่องของแรงงานเลยและผมเคยวิพากษ์วิจารณ์แล้วนะว่าถ้า จับธงเรื่องของนโยบายหลักๆเช่นดิจิทัลวอลเล็ตนะขึ้นเงินเดือน
เดิน
คุมกระทรวงคลังถูกต้อง
ถูกต้องนะ
แต่พอมาบอกว่านโยบายขึ้นค่าแรง แล้วบอกว่ากระทรวงแรงงานไปเป็นของพรรคอื่น
นี่เมื่อรัฐบาลเล่นคนละคีย์เหรอ
แน่นอน
มันไม่เป็นออเคสตราเหรอ
ไม่ใช่
โอ้แล้วพรรคภูมิมีอะไรที่รัฐบาลจะกดบ้างได้ไหม
ตอนนี้กดเขายังไงอ่ะตอนนี้มันเลยมีการตอบโต้ไง บอกว่านายกหลังจากรู้ข่าวว่าไม่ขึ้นราคาแรงนะ สั่งตรวจสอบเรื่องของการทุจริตถนน10 จังหวัดภาคอีสาน
อ้าวยง
โอ้โห อ๋อ ที่ทำไว้ก่อนครั้งนู้น
ใช่
โอ้โห
รัฐบาลนั้นใครคุม คมนาคม
ก็นั่นแหละครับ <laughs> ก็นั่น
พี่โอชื่ออะไรนะครับพรรคไหนนะครับคุมคมนาคมก่อนรัฐบาล
ใครนะ จำไม่ได้